ถึงเป็นน้องอิมทานอะไรมาหรือยัง
อ๋อแต่เป็นเพลงเลยนี่ถ้ายังพาหนูไปกินหน่อยได้ไหมจำได้ไหมว่าอะไรกับหนูไว้สัญญาอะไรกับหนูไว้ช่วงต้นเดี๋ยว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 พูดถึงปลา
ครับผม
มื้อนี้ก็แปลว่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำโขง
ใช่
เมนูหลักที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับปลา
เมเมนูหลักที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับปลาน้ำโขง
อ๋อนั่นน่าก็จริงๆวันนี้เราจะได้กินกันไหมพี่จ๊ะ
ได้กินแน่นอนครับจำได้
นี
เดี๋ยวพี่จะทำตามสัญญาเลยเดี๋ยวจะพาน้องอิมไปทานเมนูสดๆจากปลาน้ำโขงนะครับที่ชาวบ้านปากกะหลังจับมา
่ โอเค นั่นแหละสิ่งที่หนูต้องการไปเลยพี่
ถึงแล้วน้องอิม
ค่ะ
อันนี้พี่ปุ๊ก
ค่ะ
พี่ปุ๊กนะคะสวัสดีค่ะนี่เลยพระเอกของเราคือ
สวัสดีค่ะสวัสดี ปลาโขงจ้ะ
ปลาโขงอ๋อเป็นปลาโขงนี่เองใช่ไหมคะปลาโขงก็คือเป็นปลาเฉพาะแม่น้ำโขงเลยชื่อปลาโขง
ใช่ค่ะ ใช่
และเมนูของเราในวันนี้คืออะไรคะพี่ปุ๊ก
ลาบปลาโขงค่ะ
และวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
วัตถุดิบก็มี น้ำมะนาวน้ำปลา
อ่ะ อ่ะ
ข้าวคั่วพริก
ข้าวคั่ว
หอมแดงซอย
จ้า
ใบมะกรูดต้นหอมผักชี
พริกพริกขี้หนูสับ
พริกพริกขี้หนูสับ
แล้วก็
อันนี้มะนาวค่ะ
มะนาวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมไม่เคยกินด้วยอ่ะ
จ้า ค่ะ
ตั้งไฟตั้งไฟก่อนเนาะ
ตั้งไฟพี่
วิธีทำก็คือตั้งน้ำให้เดือด
จ้า
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็
ตั้งน้ำมัน
น้ำน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่น้ำเปล่า
อ๋อโอเคตั้งน้ำน้ำเปล่าให้เดือดเสร็จปุ๊บแล้วก็
จ้ะ เอาเนื้อปลาลงมา
แล้วไงต่อจ๊ะ
เอ่อก็เอาเนื้อปลามาล่วนค่ะล่วนให้สุก
อ๋อมาอ๋อมาลวดให้สุกนะอ่ะนี่อ่าน้ำเดือดแล้ว
จ้า ค่ะ แล้วก็เอาเนื้อปลาลงมาลวกให้สุกค่ะ เอาสักประมาณ จานหนึ่งเนาะ จานหนึ่งก่อน
โอ้ปลาเนื้อแน่นมากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับปลาน้ำโขงจะเนื้อแน่นนะครับ
โอ้ยมันชิ้นแบบอื้อหือโอ้ยสุกไวมากเลยนะเนี่ยขาวอ่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับถ้าสุกแล้วมันจะเนื้อสีขาว
เออ ได้กลิ่นไหมคุณผู้ชม อืมน่ากินมากเลยแค่ปลาต้มเนี่ยแล้วก็ลำดับต่อไปใส่อะไรต่อจ๊ะอ๋ออ๋อลวกลวกแยกไว้เหรอ
เอ่อ ลวกลวกให้สุกไม่ไม่ค่ะก็ใช้น้ำเดิมนี่แหละค่ะแต่ว่าเราน้ำมันเยอะไปแล้วเราก็จะเทออกก่อนแล้วเราก็มาปรุง
นี่
เราก็เทน้ำออกให้น้ำมันเหลือพอขลุกขลิกค่ะ
น้ำสต๊อก น้ำสต๊อกปลา
โอเค
นี่
เราก็เริ่มจากน้ำมะนาวน้ำมะนาวเตรียมมาแล้วนะคะ
อ่าน้ำมะนาวสดเลย
น้ำมะนาวจ้ะมะนาวสักสองช้อน
นี่ใส่เม็ดไปด้วย ข้าวคั่วคือ come on come on นี่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ขาวเบาๆเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเตะพริกป่นนิดป่นโอ้ยแซ่บบอ
พริก
นี่
อาหารอีสานต้องรสจัดๆนิดนึง
ใช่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 
แล้วก็น้ำปลา
ปลาโอ้ยนัวนัวนัว
แล้วก็ หอมแดง
อุ้ยของโปรดเฟี้ยวข้าวหอมแดง
ใบมะกรูดซอย
นี่เหมือนสมุนไพรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็มีผักด้วย
นะ
ที่ใช้ในการกินกับแก้ม
รสอ่ะ กินแล้วไม่อ้วนนะเมนูเนี่ยดูสิ
แล้วก็ใส่หอมต้นหอมซอยผักชีซอย
ต้นหอมซอย โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยกลิ่นขึ้นมาเนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
โอเค แล้วก็ รสจัดๆเราก็ต้องตามด้วยลูกโดดพริกซอย
ลูกโดดโอ้โห สับเฟี้ยวมากคลุกเคล้า
<laughs> ค่ะคลุกเคล้า
ฮะเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไวเวอร์หนูใส่เลยนะ
จ้าจ้า
อืมพี่เอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยโด โด อือหือปลาชิ้นใหญ่ๆเลย กินไหมล่ะ โรยหน้าค่ะประจบหน่อยค่ะด้วยผักชีโรยเข้ามา เยียบย้อยว้าวน่ากินไหมล่ะ มาชิมฝีมือของพวกเรากันดีกว่าว่าแซ่บขนาดไหน อืมเนื้อหวานมากเลยเนาะเนื้อปลา
ใช่ครับ
ลอย
อร่อยค่ะ
แซ่บนะ
แซ่บ
แซ่บเหรอ
อืมอย่างนี้นะครับ
ว้า วปรบมือให้กับพวกเราด้วยค่ะ ที่สุดอร่อยแบบนี้ขอกินต่อเลยดีกว่า
ครับในการทำงานพัฒนาชุมชนเราต้องทำงานร่วมกับชาวบ้านในหมู่บ้านตำบลนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชุมชนนั้นๆนะครับแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการพัฒนาชุมชนเราจะต้องใช้ทั้งคุณธรรม ความรู้ความสามารถในการที่จะทำงานกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนที่ขาดโอกาสขาดทักษะในการประกอบอาชีพ เพราะว่าจะให้เขาเนี่ยมีความ มีความสามารถที่จะพัฒนาตนเอง นะครับเราเชื่อว่า คนทุกคนที่เกิดมา มีศักยภาพ มีคุณค่ามีศักดิ์ศรี ในการพัฒนาชุมชนนั้นเรามองไปที่ การเปลี่ยนแปลงที่เบ่งบานออกมาของประชาชน นั่นก็คือเป้าหมายของการพัฒนานั่นคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาชุมชน ครับถ้าพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจในจังหวัดอุบลราชธานี ก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านการท่องเที่ยวก็ดีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นผาแต้ม ซึ่งเป็นภาพวาดประวัติศาสตร์นะครับก็เป็น สิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนของของประเทศไทยเนี่ยรู้จัก นะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว หรืออย่างเช่น สามพัน โบก นะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือสินค้าโอทอป นะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน นะครับเป็นภูมิปัญญาเป็น แนวคิดของพี่น้องประชาชนในระดับหมู่บ้านเนี่ย สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพได้
กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright ที วี ยี่สิบ